อืม อืม เพื่อนเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย ตามหาให้เจอเลย อืม อยู่ สวนสนามใช่ไหมเนี่ย อยู่สนามเล่นใช่ไหมเนี่ย ไปดูดีกว่า อืม ถึงแล้ว มาแล้ว ขอกินด้วยคนสิ กินด้วยกินด้วย ฉันจะกินด้วย เอามา ไม่ ไม่ นี่มันของฉันนะ เธออย่าแย่งเราไปสิ เอามา เอามา ฉันบอกให้เอามาไงยะ เอามาสิ นิสัยไม่ดีเลย เธอนั่นแหละนิสัยไม่ดี ฉันบอกให้เอามา ฮะ ฉันจะไปฟ้องแม่แน่ จะไปฟ้องแม่แน่ จะไปฟ้องพ่อ ถึงแล้วเราต้องไปฟ้องแม่พ่อ คุณพ่อคะ เพื่อนไม่ให้หนูกินขนมด้วย แล้วลูกไปแย่งเขาไหม แย่งค่ะเพื่อนไม่ให้หนูกินนะคะ ไปหาแม่เลยไป ก็ได้ พ่อนิสัยไม่ดีเหมือนกันเลยเอาแต่ใจคนอื่น